สัญญาณทางเทคนิคนะครับที่หลายคนเนี่ยใช้กันบ่อยมากนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเกิดขึ้นกับทองคำนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยมันกำลังจะทำ pattern ที่สมบูรณ์ครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมในรายการเลยครับ สวัสดีครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึงนะครับกับรายการกราฟทองมองขาดนะครับแล้วก็เจอกับผมอีกครั้งหนึงนะครับเทรดเดอร์เจมส์นะครับก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยเราคงมีเนื้อหามาคุยกันไม่ได้เยอะหรอกแต่เราขอรีวิวในสัปดาห์ผ่านมาก่อนแล้วนะครับแล้วก็ขอเกริ่นกับนักลงทุนที่ยังไม่เคยฟังรายการของเราหน่อยนะอ่ะรายการของเราเนี่ยจะเป็นหลักๆนะเกี่ยวกับทองคำเกี่ยวกับกราฟทองแล้วกลยุทธ์ที่ให้ไปเนี่ยคือพอท้ายคลิปเนี่ยจะมีกลยุทธ์ไปให้นะครับว่าในสัปดาห์นี้ควรรับมือยังไงนะครับควร cut loss ควร take profit ควรรับตรงไหนนะครับให้เราได้เปรียบจากการลงทุนนะครับแต่ว่าในเนื้อหาของรายการเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ macro นะครับในเรื่องของข่าวอัปเดตเศรษฐกิจนะครับอัปเดตมุมมองภาพของไม่ว่าจะเป็นเงินบาทในสกุลแบบตลาดหุ้นอะไรแบบเนี้ยเราก็จะมีอัปเดตกันไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าข่าวอะไรนี่มันน้อยผมก็อาจจะไปลงเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับ macroeconomic ไปให้นักลงทุนเสริมสร้างเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆในทุกๆคลิปนะครับประมาณนี้อ่ะสำหรับนักลงทุนที่ติดตามกันมานะครับก็ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาทองก็น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าใช่ไหมที่ผมบอกไปแล้วก็น่าจะได้เข้าไปรับซื้อกันนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะได้กำไรไปนะครับอย่างที่บอกในสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าเงินบาทเนี่ยแนวโน้มระยะสั้นๆเนี่ยมีแนวโน้มในการอ่อนค่าด้วยตัวของมันเองนะครับที่อย่างที่บอกไปก็คือไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินดอลลาร์ที่ก่อนหน้านี้มันกดดันแต่ว่าก่อนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันอ่อนค่าแต่ว่าบาทเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันอ่อนค่าในตัวของมันเองนะครับมันมีหลายปัจจัยเดี๋ยวเราค่อยไปลงรายละเอียดแล้วกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยบาทระยะสั้นก็ยังน่าเป็นห่วงนะครับแล้วก็ยังมีแนวโน้มโมเมนตัมนะครับในการอ่อนค่าระยะสั้นๆอยู่นะครับอ่ะ โดยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ได้บอกไปแล้วว่าสำหรับคนเล่นฝั่งซื้อเนี่ยมันมีความได้เปรียบนะครับก็คิดว่าตรงนี้เนี่ย ก็ยังรักษาความได้เปรียบตรงนี้ไปแล้วกันใครที่ได้กำไรเนี่ยก็ไม่อยากให้เหลิงนะครับหรือหรือแบบไม่อยากให้แบบไปเบ็ตหนักขึ้นหรืออะไรแบบนี้นะคือต้องเข้าใจว่าเวลาเราทำกำไรเนี่ยในช่วงระยะเวลาที่เราเทรดเนี่ยมันก็ต้องมีกำไรมีขาดทุนมีกำไรมีขาดทุนใช่ไหมแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรารักษา portfolio หรือว่าควบคุมความเสี่ยงนะครับหรือว่าการจัดพอร์ตให้มันดีพอเนี่ยเราจะได้กำไรมากกว่า ขาดทุนนะครับในแต่ละไม้เสมอนะครับแล้วก็ถ้าเราเข้าในจุดที่มันดีพอเนี่ย hit rate เราก็จะเยอะนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยว portfolio เราจะโตไปเองนะครับอ่ะโอเคครับก็ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็คง ไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีจุดประเด็นที่น่าสนใจหลายจุดเหมือนกันนะครับ โอเคเราเดี๋ยวเรามาลงเนื้อหากันก่อนแล้วกันนะครับเนื้อหาแรกเนี่ยที่เราจะคุยกันเนี่ยก็คงไม่พ้นตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่ออกมาเรามาเริ่มกันนะครับก็คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าตัวที่น่าสนใจเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะจริงๆต้องบอกว่า ที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่สุดก็คงไม่พ้นตัวที่พาเวลออกมาพูดแล้วกัน หรือว่ามุมมองของพาเวล เพราะว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจหรอก มันเป็นตัว index ที่แบบไม่ได้ impact ต่อทองคำเยอะ เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็จะมีตัวที่คนก็ชอบจับตามองกัน เช่นแบบขอสวัสดิการว่างงานอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าผมอะ จะไม่ค่อยไปดูเรื่องของสวัสดิการเท่าไหร่ ผมจะไปดูหลักๆอะคือตัว payroll nonfarm payroll เลยกับ unemployment rate เลยนะครับ ก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพาเวลนะ คือจริงๆต้องบอกว่าพาเวลเนี่ยช่วงนี้จะพูดบ่อยนิดนึงนะครับ จะมีconference จะมีพูดกับ ไอ เอ็ม เอฟ มีอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็มุมมองหลักๆของพาเวลแล้วกัน พาเวลยังมองเหมือนเดิม ก็คือเขาบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยเขาคิดว่ามันน่าจะ มีการเขาเรียกว่าอะไรอะ sprint ขึ้นมา ในระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น แล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาอยู่ในจุดที่มันควรจะเป็นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกไว้ว่าในช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเงินเฟ้อมันอยู่ในระดับต่ำมาตลอดนะครับ การที่อัตราเงินเฟ้อตรงนี้เนี่ยมันจะ sprint ขึ้นไปในระยะสั้นนะเนื่องจากว่า demand เขาเรียกว่าเหมือนแบบ demand มันทะลักเข้ามาในตลาดในระยะสั้นนะครับรวมถึง supply ในตลาดเนี่ยกลายเป็นว่ามันกำลัง weakness อยู่นะครับ supply เนี่ยมันเริ่มตายหายหายตายจากไปจากตอนที่โควิด สิบเก้า เกิดขึ้นนะครับ บริษัทล้มละลาย บริษัทเจ๊ง สภาพคล่องไม่มีอะไรแบบเนี้ยกลายเป็นว่าพวกรายใหญ่พวกอะไรเงี้ยมันก็อยู่ตลาดได้แล้วมันมีในจำนวนที่ลดลงนะครับ ก็ทำให้เหมือนราคาสินค้าเนี่ยมันเลยโดน sprint ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำให้ราคาสินค้าเนี่ยเห็นเลยว่ามันเริ่มมีการปรับตัวแพงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันข้าว ก็ ถ้าเกิดอยากไปดูเรื่องเงินเฟ้อจริงๆเงินเฟ้อเนี่ยผมพูดมาหลายอาทิตย์ ไม่รู้จะพูดไปกี่อาทิตย์แล้วนะครับ แต่ว่า มันก็สำคัญจริงๆนะครับกับช่วง cycle นี้นะครับถ้าเกิดเราไปดูในรายการถ้าอยากรู้ว่าเงินเฟ้อตอนนี้เนี่ยอะไรขึ้นมาแล้วบ้างเนี่ยก็ไปดูใน five minutes for investing นะครับก็อีกรายการหนึ่งของ InterGOLD แล้วกันนะครับตรงนั้นก็จะมีบอกว่าตอนนี้ราคาสินค้าอะไรเกี่ยวกับ ภาค commodity ที่ใช้จริงๆกับปัจจัยสี่พวกนี้มันขึ้นมาแล้วบ้างนะครับแล้วมันไม่ได้ขึ้น สองถึงสามเปอร์เซ็นต์นะมันขึ้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็รวมถึง shipping cost อย่างเงี้ยไอ้พวกค่าขนส่งอะไรเงี้ยมันก็เพิ่มขึ้นไปอีกแล้วแม่งก่อนหน้านี้ยังมีไอ้เรือใช่ไหม Ever Given มันขวาง ขวางทางจราจรอีกโอ้โหมูลค่าตรงนั้นเสียไปอีกหลายหมื่นล้านนะครับตรงนี้ก็ เป็นผลกระทบห่วงโซ่ที่รุนแรงเหมือนกันแต่มันเดี๋ยวมันจะสะท้อนออกมาให้เราเห็นเองนะครับแต่ว่าต้องเข้าใจว่าหนึ่งเลยปัจจัยสำคัญอะที่เงินเฟ้อที่คุณเห็นนะมันน้อยอะเพราะอะไรเพราะสิ่งที่ ซี พี ไอ หรือ ซี พี ซี อี เนี่ยกำลังบอกคุณอยู่อะคุณต้องไปดูว่าสัดส่วนที่เขา weight สินค้านั้นอะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งอาหารเนี่ยกับพวก ราคาน้ำมันรวมถึงค่าขนส่งเนี่ยมันไม่ได้ weight เยอะนะรวมๆกันประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ไปปลายเองไอสินค้าที่เขา weight เนี่ยเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นพวกแบบ lending cost ค่าบ้านเราคิดดูดิว่าโควิดมันออกมาแบบเนี้ย ถามพวกอุตสาหกรรมหนักพวกแบบเคหะพวกแบบ lending อย่างเงี้ยมันก็ lending ไม่ได้ไงพวกนี้มันก็ติดลบไงกลายเป็นว่าเงินเฟ้อมันดูเหมือนติดลบแต่ถามหน่อยว่าไอ้ปัจจัยสี่ที่คนต้องบริโภคคนต้องใช้จ่ายอ่ะมันเป็นยังไงมันก็ขึ้นมาถูกไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนช้าแต่เดี๋ยวมันจะสะท้อนมาให้เห็นเองรวมถึงภาคแบบพวก การแบบสินเชื่อปล่อยบ้านอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะเห็นเองเลยว่าสินเชื่อปล่อยบ้านเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับมาโตนะครับประมาณนี้อืม โอเคก็มุมมองพาเวลบอกมาเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยคงไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยหรอกในระยะสั้นนะเขาคงมองไม่ได้บอกว่าเงินเฟ้อเยอะนะครับแต่เขาก็ยังพูดทิ้งท้ายไว้นะว่าถ้าเงินเฟ้อมันมาจริงๆเนี่ย เขาก็มีเครื่องมือในการรองรับซึ่งผมมองว่าเครื่องมือเขามีไม่เยอะหรอกเครื่องมือเขาก็มีอย่างเดียวคือหยุดอัดฉีด คิว อี กับเพิ่มดอกเบี้ยถูกไหมซึ่งถามหน่อยว่าการเพิ่มดอกเบี้ยเนี่ยเป็น ตัวชะงักเงินเฟ้อหรือว่าตัวชะงักเศรษฐกิจแล้วทำให้เศรษฐกิจมันพังเร็วขึ้นนะครับตรงนี้ก็จริงๆต้องเป็นสองแง่มุมนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นดอกเบี้ยในจุดที่สมดุลเหมือนแบบ ขึ้นไปแบบจุดห้า จุดเจ็ดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคอาจยังพอรับได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเริ่มแบบขึ้นไป หนึ่งจุดห้าสอง อย่างเงี้ยผมมองว่าอุตสาหกรรมในฝั่งสินเชื่อเนี่ยน่าจะพังนะครับพวก corporate debt พวกหุ้นกู้พวก Treasury อะไรเงี้ยมันจะเริ่มละมันจะเริ่มสั่นคลอนแล้วนะครับแล้วก็เงินเฟ้อในตลาดเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ในระดับนี้แล้วมันจะพุ่งขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ละประมาณนี้นะครับแต่ว่าคิดว่ายังไม่ได้เกิดเร็วๆนี้หรอกแต่คิดว่าภาวะของวิกฤตครั้งนี้เนี่ย ยังไม่จบนะครับอย่างที่บอกว่า ยังมี มันยังมีอีกโลกอีกหลายๆมุมแล้วกันที่เรายังมองข้ามไปอยู่แต่ ผม คิดว่ายังไม่จบแล้วกันวิกฤตครั้งนี้แล้ววิกฤตครั้งนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนการยืดออกไปกำลังยืดออกไปพยายามพยุงมันออกไปถ้ามันผ่านพ้นไปได้ก็โอเคแต่ว่าถ้ามันผ่านพ้นไปไม่ได้เนี่ยผมว่าวิกฤตครั้งนี้จะเป็นวิกฤตครั้งที่ใหญ่กว่าซับไพรม์นะครับเพราะว่าครั้งนี้มันจะไม่ได้ล้มที่อเมริกาที่เดียวแต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะล้มพร้อมกันทั้งโลกนะครับแล้วก็ถึงตอนนั้นเนี่ย โลกมันก็จะดูแบบ เจ็บปวดรวดร้าวครับผมว่าการตกงานการอะไรมันจะแบบ ทำให้โลกแบบ ดูดูเลวร้ายมากแล้วกันนะครับแต่ก็คิดว่าไม่อยากให้เกิดแล้วกันแล้วก็คิดว่าโอกาสเกิดมันก็คงน้อยแหละพอคิดว่าธนาคารกลางน่าจะเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็พยายามกำกับดูแลตรงนี้แล้วกันนะครับอ่ะ คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าเงินบาทมันเทียบกับดอลลาร์ถูกไหมซึ่งปกติถ้าเกิด dollar index เนี่ยมันแข็งค่าเนี่ยปกติบาทมันจะอ่อนค่านะครับซึ่งถ้าดูจากในกราฟตรงนี้การแข็งค่าของดอลลาร์เนี่ยบาทมันก็จะอ่อนค่าไปนะครับก็การอ่อนค่าเนี่ยบางคนดูกราฟอาจจะงงแล้วกันก็คิดว่าในกราฟที่ผมหยิบขึ้นมาให้ดูตรงนี้เนี่ยมันจะไปในทิศทางเดียวกัน เกือบเสมอแล้วกันนะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะไปในทิศทางเดียวกันถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าเห็นในช่วงที่ผ่านมาไหมในช่วง gap ตรงเนี้ย gap ตรงที่ผมวงกลมตรงนี้นะอ่ะผมวงกลมให้ดูตรงนี้ เห็นไหมครับไอ้เส้นสีเหลืองเนี่ยคือ ตัว dollar index นะครับเส้นไอ้ตัวที่เป็นแท่งๆเนี่ยเป็นค่าเงินบาทค่าเงินบาทมีการอ่อนค่าขึ้นมาแต่ว่าดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าด้วยกันด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยปัจจัยเนี่ยเราเห็นชัดเจนแล้วว่าปัจจัยที่ผลกระทบต่อต่อมันจริงๆเนี่ยคือปัจจัยภายในประเทศนะครับและปัจจัยภายในประเทศเนี่ยถามว่าจบหรือยังนะครับเรามาดูตัวโควิด สิบเก้า กันเราทุกคนเนี่ยน่าจะจำเหตุการณ์กันได้นะครับคือมันแปลกมากเลย คุณสังเกตไหมว่าช่วงไหนที่มันเป็นช่วงหยุดยาวเนี่ยโควิดมันชอบแบบระเบิดขึ้นมานะครับมันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆนะในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยโควิดมันก็ระเบิดขึ้นมาเหมือนกันอยู่ดีๆระเบิดมาวันเดียวห้าร้อยรายอย่างเงี้ยวันที่ยี่สิบเนี่ยยี่สิบธันวาเนี่ยห้าร้อยรายแล้วก็มาสี่ร้อยรายอะไรแบบเนี้ย มันระเบิดขึ้นมาถูกไหมถามว่าสถานการณ์ตอนนี้กับตอนนั้นมันต่างกันหรือเปล่านะครับตอนนี้เนี่ยโควิดของเมืองไทยที่กำลังเพิ่งดีดขึ้นมาเนี่ยก็อยู่ประมาณระดับเกือบห้าร้อยรายเหมือนกันแต่ผมมองว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นรอบที่วิกฤตกว่ารอบที่แล้ว นะครับเนื่องจากว่ารอบที่แล้วเนี่ยเหมือนจะจับต้นสายปลายเหตุได้ว่ามาจากไหนแล้วก็คุมมันได้แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเหมือนเรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า เราเป็นหรือเปล่านะครับเราเป็น second หรือเปล่าเราเป็น third หรือเปล่านะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนั้นนะเรายังไม่รู้เลยว่าเราเป็นหรือเปล่าแล้วก็โรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาลตอนนี้เนี่ยเริ่มปิดในการให้เข้าไป ตรวจแล้วว่าเราเป็นโควิดหรือเปล่าอย่างเงี้ยแล้วถามหน่อยว่าถ้าเกิดว่าคุณปิดแบบเนี้ยแล้วคนจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นแล้วจะจับต้นสายปลายเหตุได้ยังไงว่า ใครเป็นแล้วคนนี้เป็นแล้วต่อไปคนนี้ซึ่งตอนนี้ปัญหาเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเยอะกว่าครั้งที่แล้วแล้วคราวนี้เนี่ยด้วยความที่ ระเบิดขึ้นมาใกล้เคียงกับ กำลังจะไปสงกรานต์พอดีแล้วคนลาหยุดกันคนไปเที่ยวกันเพราะว่าคิดว่ารอบนี้เนี่ยมันไม่น่าปะทุแล้วแบบเนี้ยกลายเป็นว่ารอบนี้เนี่ย มีการไปเที่ยวกันมีการกลับบ้านกันมีการไปหาญาติพี่น้องกันโดยที่เราไม่รู้ว่าเราเป็น second หรือเปล่าเป็น third หรือเปล่าหรือเราไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับตรงนี้เนี่ยน่าเป็นปัญหา นะครับแล้วก็คิดว่าเงินบาทน่าจะอ่อนค่าไปอีกผมมองว่าเงินบาทเนี่ยน่าจะกลับมาแข็งค่าในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับหรือว่าหลังจากผ่านตัว สงกรานต์ไปแล้วเนี่ยประมาณสิบสี่วันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเริ่มมีการกลับมาตรวจกลับมาเพ่งเล็งนะครับคุมเชื้อได้นะครับแต่คิดว่าน่าจะมีการระเบิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับตรงนี้เนี่ยต้องรอติดตามเราคิดว่าบาทเนี่ยน่าจะมีโอกาสอ่อนค่าไปอีกสักระยะหนึ่ง week เนี้ย week หน้าเนี่ยยังมีโอกาสที่อ่อนค่าต่อแต่อีกใน week สุดท้ายของของเดือนเมษาเนี่ยอาจจะเริ่ม rebound กลับมาบ้างแหละอาจจะเริ่มกลับมาแข็งค่าใน ในในตามโมเมนตัมของตลาดบ้างแหละก็คือจะตามดอลลาร์ดอลลาร์อ่อนเราก็เริ่มจะแข็งบ้างนะครับแต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมยังคิดว่าบาทอ่อนนะครับเราคิดว่าคนที่เล่นฝั่งซื้อยังได้เปรียบอยู่นะครับอันนี้คือเงินบาทนะ โอเค เงินบาทเนี่ยจบไปโอเคสรุปว่ายังมองว่าบาทอ่อนในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าๆเนี่ยมีโอกาสอ่อนต่อเหมือนกันนะครับแต่น่าจะเพลาลงบ้างแล้ว นะครับ flow เนี่ยไหลออกมันไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไรครับตรงนี้มันเรื่องปกติธรรมดามากๆนะฮะ โอเค เรามาดูในเรื่องของกราฟกันบ้างในเชิงเทคนิคล้วนๆก่อนเลยเกิดทรง double bottom นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย double bottom เนี่ยกำลัง test neckline อยู่ซึ่งผมบอกแล้วว่าไอ้ตัว neckline เนี่ยที่บอกไปเนี่ยคือมันจะเป็นแนวต้านสำคัญแล้วกันถ้าตรงนี้ break out ขึ้นไปได้เนี่ยทรง double bottom มันจะทำ pattern สมบูรณ์ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยถามว่า จะปรับตัวลงมาได้ไหม ยังปรับตัวลงมาได้นะ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าในในใน pattern ของตรงนี้เนี่ยตรงนี้จะปรับตัวลงมายังไงก็ได้แต่ห้ามหลุด หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ถ้าหลุด หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ เนี่ยทรง pattern double bottom มันจะ fail break out แหละนะครับแล้วก็จะเป็นขาขึ้นที่ไม่สวยเป็นขา reverse ที่ไม่สวยนะครับแล้วผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยสำหรับคนเล่นฝั่ง short เนี่ย น่าจะเริ่มมีการกลับมาเล่นฝั่ง long บ้างแล้วนะครับแล้วก็ฝั่งแนวต้านต่างๆเนี่ยเริ่มเพลาลงนะครับเริ่มยืนได้เพราะว่าแนวต้านตอนนี้เนี่ยมันเริ่ม break break ขึ้นมานะครับแล้วก็จุดที่แบบรวมตัวของจุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเส้น neckline ตรงนี้แหละแล้วก็ ถ้าเบรกตรงนี้ไปได้เนี่ยน่าจะขึ้นแรงนะครับ โดยเฉพาะสัปดาห์นี้เนี่ย เสี่ยงได้ไม่น่าเกลียดต้องบอกว่าเสี่ยงได้ไม่น่าเกลียด แต่ถามว่าเราอยากจะเสี่ยงเต็มหรือเสี่ยงครึ่งดีนะครับซึ่งผมแนะนำเนี่ย ผมแนะนำว่าเสี่ยงเต็มไปเลยนะครับผมอยากแนะนำให้ตอนนี้เนี่ยที่หนึ่งเจ็ดสี่ห้าตรงนี้เนี่ย เสี่ยงถือได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันหลุดตัวนี้ไป ก็คืออ่าแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้หนึ่งเจ็ดสามศูนย์เนี่ยถ้ามันหลุดหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ไปเนี่ย cut loss ไปเลยนะครับ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ โอเค ตรงนี้เรา cut loss ไปเลยเราจะขาดทุนประมาณสิบห้าเหรียญนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน break out ตัว neckline ไปเนี่ยแรงสนับสนุนมันจะเยอะมากนะครับเนื่องจากว่าคนที่เล่นฝั่ง short มาเนี่ยเขาก็จะ short ตรง neckline เหมือนกันนะครับแล้วก็รอจังหวะปรับตัวลงมาตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเบรกขึ้นมาตรงนี้เนี่ย neckline มันผ่านขึ้นมาเนี่ยมันทำ pattern สมบูรณ์ของ double bottom แหละคราวนี้เนี่ยมันจะดีดขึ้นแรงนะครับฝั่ง short เนี่ยมันจะเริ่มเป็น buy cut loss ไปนะครับแล้วมันก็จะดันขึ้นไปแล้วฝั่งซื้อเนี่ยมันก็จะมีพวก break เอา break neckline เอานะครับมันก็จะมีพวกหลายฝั่งนะครับสนับสนุนตรงนี้เนี่ยถ้าเบรกตัวหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ตรงนี้ไปได้เนี่ยมันจะเบรกแรงมากนะครับเราคิดว่าตัวที่จะไปยืนตัวต่อไปเนี่ยน่าจะอยู่ที่ระดับหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าถึงหนึ่งเจ็ดแปดห้าตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นแนวต้าน อีกแนวหนึ่งที่เกิดเขาเรียกว่าอะไร Dow Theory ป่ะที่มันจะลงมาแล้วมันจะเริ่มมีการปรับฐานตรงเนี้ยมันจะเกิดทฤษฎี Dow Theory ตรงนี้เนี่ยจะเป็นอีกแนวต้านหนึ่งนะครับแล้วก็มันจะเป็นแนวต้านเดียวกับฟิโบนัชชีด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีเริ่มมีแรงขายอีกรอบหนึ่งแล้วจังหวะตรงนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเกิดการ oversold ด้วยนะครับเดี๋ยว เราไปดู อาร์ เอส ไอ กัน นะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าขึ้นมาตรงนั้นน่ะน่าจะเกิดภาวะ oversold หนึ่งชั่วโมงแน่ๆหนึ่งชั่วโมงอ่ะโดนแน่ๆนะครับ สี่ชั่วโมงก็จะเกิดภาวะ oversold เหมือนกัน นะครับ ตรงนี้คิดว่าตรง หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า ถึง หนึ่งเจ็ดแปดห้า ตรงนี้เนี่ยออกตรงไหนก็ได้นะครับ เราคิดว่าน่าจะเกิดแรงขายที่แรง นะครับ อาจจะลงมาปรับฐาน ยี่สิบ เหรียญอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้นะครับ ตรงนี้ก็ขายไปได้เลยนะครับ โดยที่ เรา mark ไว้แล้ว ว่าเราเนี่ย กำไร นะครับ เราจะกำไรทั้งหมด อ่ะ หนึ่งเจ็ดสี่ห้าไปหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า สามสิบเหรียญนะครับ แต่เราขาดทุนทั้งหมดเนี่ยสิบห้าเหรียญนะครับ เท่ากับว่า risk reward ratio เราเท่ากับสองเท่านะ โอเค อ่ะ risk reward ratio เราเนี่ยเท่ากับสองเท่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกแล้วว่ามันไม่น่าเกลียดในการเล่น bet นะครับ คือ bet เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเวลา bet เนี่ยเราต้อง จับตลาดให้ดูให้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าตลาดผิดหรือเราคิดผิดไปเนี่ยเราก็แค่หนีให้มันทันนะครับ แล้วก็โมเมนตัมเนี่ยอย่างที่บอกว่าบาทมันก็ยังมีแนวโน้มอ่อนค่า การที่เราจะมารับตรงนี้เนี่ย ต้นทุนไม่ได้แย่นะครับ ต่อให้มันลงมาขาดทุนสิบห้าเหรียญเนี่ย ถ้าเกิดบาทมันอ่อนมาสักสิบตังค์อย่างเงี้ย มันก็ขาดทุนนิดเดียว นิดเดียวมากๆ เสมือนเราขาดทุนประมาณ อูน้อยมากไม่ถึงสิบเหรียญนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ผมคิดว่าอาทิตย์นี้เนี่ยเล่นง่ายนะครับ แล้วก็ pattern ชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันหลุด pattern ไปเราก็แค่ cut loss ไปนะครับ ถือว่าทรงมันเสียมันไม่สวยคือจบเลยนะครับ ก็สัปดาห์นี้เนี่ยคิดว่าน่าจะ จบเท่านี้นะ แล้วก็สัปดาห์นี้ผมก็คิดว่ามันมันเล่นง่ายอะ pattern มันชัดนะ แล้วเราก็ควบคุมความเสี่ยงได้ง่ายมากนะครับ สัปดาห์นี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็อยากให้นักลงทุนเนี่ยใช้ money management ดีๆนะครับ อยากให้ลงทุนอย่างมีความสุขนะครับ ก็ไม่อยากจะให้ ลงทุน ด้วยความเครียดนะ ตื่นมาเครียดต้องมานั่งดู พอร์ตว่าเฮ้ยตอนนี้ลบบวกไปเท่าไหร่ เราควบคุม เขาเรียกว่าอะไรอะ money management ดีๆ เราเล่น leverage ให้มันพอเหมาะกับตัวเองนะครับ อย่างผมเนี่ย เวลาเล่น leverage เนี่ย ผมเล่นแค่พอร์ต bet นะ ผมเล่นแค่ ยี่สิบ เท่านะครับ แต่พอร์ตเก็บเก็บของเนี่ย ผมเล่นเล่นประมาณ สามสี่ เท่าเอง เล่นไม่เยอะครับ คือไม่ต้องไปเล่นเยอะ คือถ้าเกิดมันขึ้นอ่ะ ก็คือกำไรนะครับ เราไม่ได้เล่นแบบ ต้องการแบบปีนี้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นทฤษฎีที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันเป็นทฤษฎีที่มันเวอร์เกินจริง เพราะตลาดหุ้นทำผลตอบแทนให้คุณได้อย่างมากก็ปีละ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วอร์เรน บัฟเฟตต์เฉลี่ยปีละ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ย คุณอยากจะได้ปีละ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถามหน่อยว่าคนที่ปีละ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เคยเห็นคนไหนที่ ขึ้นมาประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของกองทุนบ้าง เป็นเจ้าของนู่นเจ้าของนี่บ้าง มันไม่มีไงนะครับ เพราะว่าเขาเห็นแล้วว่า สุดท้ายมันไม่สำเร็จนะครับเพราะเราโลภนะครับก็ไม่อยากให้เป็น โลภแบบนั้นละกันนะครับอ่ะโอเคสำหรับคนที่ตามพอร์ตเทรดอยู่นะครับก็ ยังตามได้เหมือนเดิมก็เข้าไปดูในลิงก์ที่ผมส่งไปให้ได้เหมือนเดิมนะครับผมก็เข้าซื้อขายขายซื้อขายขายแบบนี้ครับก็เนี่ยเวลาผมแนะนำอะไรนักลงทุนเนี่ยผมก็เข้าซื้อขายตอนนั้นเลยผมก็ไม่ได้ คือผมทำตามกลยุทธ์ของผมอะแล้วผมก็ทำมาตั้งแต่ตอนเลือกตั้งแล้วเนี่ยมันก็ผ่านมา กี่เดือนแล้วอะสี่เดือนกว่าๆแล้วนะครับมันก็รันของมันได้นะครับมันก็ยังพอมีกำไรนะครับ hit rate ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับแล้วก็ money money management เนี่ยเห็นชัดเจนว่าคุมความเสี่ยงได้ดีนะครับ ก็สัปดาห์นี้จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ย ขอโฆษณานิดนึงนะครับก็เรามีแอปพลิเคชันของ InterGOLD นะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองเข้ามาใช้ดูลองเข้ามาเป็น user ของเราดูนะครับก็ ตัวตัวแอปพลิเคชันนี้เนี่ยคือไม่จำเป็นต้องเป็น ลูกค้าของ InterGOLD นะคือสามารถโหลดมาได้เลยมันมีฟังก์ชัน guest อยู่ก็คือฟังก์ชันเข้าใช้งานโดยไม่ระบุตัวตนนะครับคุณก็เข้าไปใช้ได้เลยมันก็มีทุกอย่างในนั้นเลยนะครับแต่ผมขอหยิบฟีเจอร์หนึ่งเข้ามาโฆษณานิดนึงแล้วกันคือมันสามารถตั้งราคาได้นะครับน่าจะตั้งได้ทั้งหมดห้ารายการนะครับก็สมมุติว่าคุณอยากจะรอเลยสมมุติผมบอกไปเมื่อกี้เนี้ย สามสิบห้าก็ได้คุณอาจจะตั้งไว้ว่าสามสิบห้าราคามันก็อยู่ประมาณสองห้าแปดร้อยแบบเนี้ยคุณก็ตั้งไว้ว่าคุณจะรอที่ราคาสองห้าแปดร้อยแบบเนี้ยเดี๋ยวพอมันถึงปุ๊บมันก็เด้ง noti เข้าไปในข้อความของคุณเลยแล้วคุณก็เข้ามาดูอุ้ยซื้อขายตอนนั้นได้นะครับเราก็ไม่พลาดโอกาสที่ได้ราคาที่เราต้องการไปนะครับโอเคครับวันนี้เราขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็อยากให้นักลงทุนลงทุนอย่างมีความสุขด้วยใจจริงนะครับโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม